อัปเดตมาใหม่วันพฤหัสเนี่ย มีแพ็คใหม่มาอีกแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้โห เพิ่งเปิดไปวันจันทร์ แม่งยังเหมาแม่งทุกแพ็คแล้ววันพฤหัสแม่งไวเหลือเกินคุณผู้ชมตังออกจากในกระเป๋าเนี่ย โคตรเร็วและโคตรไวทันใจวัยรุ่นด้วยแค่นั้นแหละ โอ้โห คลิปนี้ก็ขอทำคลิปเปิดแพ็คก็แล้วกันนะ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ย มายืนยันมาเป็นสักขีพยานว่าแพ็คเนี่ยจีเนียจะเกลืออีกหรือเปล่าวะแค่นั้นแหละ แต่ก็ต่อให้เกลือเนี่ย ผมก็ยอมเปิดยอมใช้เงินตัวเองเปิดอยู่ดี เพื่อคนดูจะได้เห็นแนวทางการอัพและวิธีการเล่นนะแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์นะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชมช่องเล็กๆ ขอแบบอยู่ในใจคนดูได้ไหมอ่ะแค่นั้นแหละ ถ้าไม่มีคนดูเนี่ยจะไม่มีจีเนียสอย่างแน่นอน เพราะความสุขของผมเนี่ยคือคุณผู้ชม และดูแพ็คมันมา ผมจะต้องเกลือหรือเปล่าครับเนี่ยสำหรับโคนามินะฮะโอ้ยคาวิชาคารัสเคเรียว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอดูนะว่าเล่นตำแหน่งไหนได้บ้างนะฮะปีกซ้ายปีกขวาหน้าเป้าก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยสไตล์การเล่นจะเป็นปีกธรรมชาติว่ะคุณผู้ชม และดู skill โอ้โห double touch ลูกรักจีเนียสก็มีนี่ว่ะลองแรง curler เฮ้ย bit curler ก็มีอ่ะคุณผู้ชม My God มี bit curler แบบนี้ ผมจะล่าอย่างแน่นอนถ้าไม่ได้เนี่ย ผมเติมเพิ่มอ่ะแค่นั้นแหละ ผมต้องเอามันมาให้ได้ เพื่อบอกแนวทางการอัพกับคุณผู้ชมอ่ะเลขตัวใครวะเนี่ยฮาคิมี่เป็นกองหลังนะครับ ไม่สนใจไม่ต้องการสักเท่าไหร่ไมเคิลโอลิเซ่ว่ะโอ้โหมาในตำแหน่งปีกต่ำว่ะคุณผู้ชม แต่กองกลางตัวรุกก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ my god เป็น cross specialist ซะด้วยอุ้ยแสดงว่าเอาไว้เปิดโหม่งชัวร์ cross specialist แบบนี้เล่นริมเส้นนะฮะอุ้ยมี double touch เหมือนกัน มาว่ะคุณผู้ชมนี่ไง edge crossing ผมว่าแล้วส่วนมากเนี่ย สไตล์การเล่นเนี่ย จะมาในตำแหน่งเปิดโหม่งเป็นส่วนใหญ่นะคุณผู้ชม ถามว่าอยากได้ไหม ลึกๆเนี่ย ก็อยากได้แหละ เพราะว่าอยากเอามาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเนี่ย แต่ทองเรามีแค่ 10,587 ทองอ่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าสมมุติว่าผมได้ตัวนี้อ่ะผมจะไม่ล่าต่อแล้วนะครับผม แต่ถ้าสมมุติฮาชิมิกับไมเคิลโอลิเซ่มาเนี่ย ผมก็จะล่าให้ได้ เราก็จะเสียไปทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้จีเนียสด้วยนะครับผมมาดูไปมาพร้อมกันว่าคลิปนี้ <laughs> เราจะเกลือหรือจะซุปเปอร์เกลือ <laughs> เอาตรงๆนะ มันมีทางเลือกด้วยเหรอวะ สุดท้ายเนี่ยก็เกลืออยู่ดีอ่ะ แต่ก็ไม่แน่หรอก ถ้าเราทำคลิปเนี่ย อาจจะไม่เกลือก็ได้อ่ะ แค่นั้นแหละ ไปครับผม เปิดฟรีตัวแรกคุณผู้ชม ด้วย โอ้ เพื่ออะไรอ่ะถ้าฟรีได้มานะกูเผาบ้านทิ้ง <laughs> ที่กล้าพูดเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นไปไม่ได้แน่นอน 100% ครับที่เราจะเปิดฟรีแล้วได้คุณผู้ชมดวงจีเนียเนี่ยมันไม่ได้จริงๆเว้ย แต่คนดูเนี่ยหลายคนก็มีนะครับเนี่ยที่ดวงโคตรจะดีอ่ะเปิดฟรีแล้วได้อ่ะแค่นั้นแหละ ไปแล้วครับผมการเปิดฟรีของเราเข้าสู่หมวดจริงจังแล้วว่ะคุณผู้ชม900ทองแรกนะใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยอยากเห็นสัก1,000 ไลค์ว่ะคุณผู้ชมทำเพื่อขนาดนี้ล่ะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม900ทองแรก Let's go บลุย มาเลยปะ My God ไม่มีไฟอะไรเลยนะครับเนี่ย skip สิครับเสียเวลาคนดูอ่ะแค่นั้นแหละคุณผู้ชม โอ้โห ขายไปให้หมดครับพวกไร้ประโยชน์ทั้งหลายไม่รู้ว่า10,000 ทองเนี่ยผมจะได้เติมเพิ่มหรือเปล่านะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมเชื่อว่าผมจะไม่เติมเพิ่มเว้ยถ้ามึงไม่มานะกูสั่งปิดเกมแค่นั้นแหละ โอ้โหขนาดทีมบาเยิร์นหายเนี่ยพ่อจีเนียสเลยนะครับเนี่ยคือโคนามิให้ผมเกลือเยอะไงผมก็เลยโทรตรงไปเลยบอกว่าโคนามิให้เกลือเยอะใช่ไหมโดนลงโทษเนี่ยไม่ต้องต่อสัญญากับบาเยิร์น แค่นั้นแหละจริงๆเป็นเพราะจีเนียสนะครับผมทำให้โคนามิไม่มีบาเยิร์นนะเป็นไงล่ะเอากูเกลือดีนะ ไปครับผม900ทองครั้งที่2ถ้าแพ็คนี้ยังให้เกลืออยู่ก็น่าจะรู้ๆอยู่นะครับว่าเกมมันจะโดนอะไรบ้างอะแค่นั้นแหละ นี่ไง มาแล้ว หลอกเปล่าวะ หลอกกันเฉยเลยโอ้โห ขู่ขนาดนี้ยังให้เกลืออีกก็คิดเอาละกันนะครับว่าหิวตังขนาดไหนอ่ะแค่นั้นแหละ โอ้ my god ไปคุณผู้ชม900ทองครั้งที่3ขอสัก5วิละกันเพื่อเป็นสิริมงคลน่ะแค่นั้นแหละ1 2 3 4 5และนี่คือ ไอสัตว์เอ้ยอยากได้อะครับผมอยากรีวิวแล้วเนี่ย โอ้โหให้ยากได้เย็นว่าอยากเล่นแล้วอ่ะบิตคอยลงบิตเคอร์เลอร์อ่ะคุณผู้ชม เหลือ 7,000 ทองแล้วจากหมื่นกว่าทองเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดด้านนอกก็แล้วกันนะฮะ มาครับผมลองสูตรเปิดด้านนอกดูอ่ะคุณผู้ชมต้องมาแล้วล่ะจังหวะเนี่ยเสีย900ทองครั้งที่4แล้วป่ะ ไป และนี่คือ โอ้ย มันช่างจ้าซะเหลือเกิน <laughs> ดำสนิทมืดมิด โอ้โหสีดำมาแต่ไกล โหทองไหลอย่างกับก๊อกน้ำเลยว่ะคุณผู้ชมดูดิ <laughs> ให้กูเหลือทองไปเปิดแพ็คอื่นบ้างก็ได้โอ้โหนี่ถ้าไม่ใช่คนดูเนี่ยผมไม่เปิดหรอกตัวเก่งๆผมก็เยอะแค่นั้นแหละบางคนอยากได้สูตรสไตล์การอัพจากจีเนียสไง ไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อคุณผู้ชมกดที่ตัวที่อยากได้3ครั้งแล้วกัน มาเถอะพวก1 2 3แล้วอีกสัก3วิ1 2 3ไป และนี่คือ ป้องโอ้โห ยังไม่มากูนึกว่าจะเป็นเสียงผู้ ที่แสนสุดพิเศษดังสนั่นหวั่นไหวอย่างน้อยขี้หูกูได้ทำให้ได้ยินก็ยังดีอ่ะ เสียงผู้มาให้ขี้หูผมได้ยินก็ยังดีอ่ะอะไรอ่ะโคนามิ เหลือ 6,000 ทองแล้ว ไม่อยากเกลือไม่อยากเติมเพิ่มจริงนะเอาตรง เกินไปป่ะ หรือว่ามัน กินทองเราเพื่อที่จะเอาไปต่อสัญญาบาเยิร์นวะ <laughs> มันก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรขนาดนั้นเนี่ยโคนามิโอ้โหส่วนมากเนี่ยก็แดกทองแดกตังไปซะเยอะเลยไม่มีตังต่อสัญญาจริงหรอกับบาเยิร์นน่ะ โอ้โคตรเสียดายเลยนะครับเนี่ยซึ่งลุมๆกองหน้าโนหนึ่งอ่ะของผมเนี่ยก็อยู่บาเยิร์นแต่ไม่มีบาเยิร์นแล้วทีนี้เกมจะไปยังไงต่อแต่ก็ไม่เป็นไรถึงเกมจะไปไม่ได้หรือว่าเกมจะไปยังไงต่อผมก็เลือกที่อยู่ข้างเกมอ่ะเพราะว่าผมโตมากับเกมนี้จะไม่มีทางเปลี่ยนเกมเด็ดขาดอ่ะผมเรียวจัดแค่นั้นแหละถึงเราจะบ่นเกมสักแค่ไหนแต่ ก็ยังรักโคนามิเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นบอกรักแล้วก็ให้ตัวจีเนียสมาเถอะหน้าโคนามิอุตส่าห์บอกรักไป นี่คือสูตรหลอกบอกรัก ขนาดกูบอกรักมึงมึงยังไม่ให้กูเลย กูด่าก็แล้วกูบอกรักมึงก็แล้ว มึงจะเอายังไงอีกโคนามิจะให้กูเล่นบทไหนเนี่ย โอ้ my god เหลือ 5,000 ทองแล้ว ท้อว่ะคุณผู้ชม มึงจะให้กูเติมเพิ่มจริงๆเหรอวะเนี่ย เอาเล่นบทงอนปะเล่นบทงอนไหมล่ะ ถ้ามึงไม่มาครั้งเนี้ย กูไม่เปิดแล้วกูลบเกมทิ้งกูไม่เล่นด้วยแค่นั้นแหละ ไป ไม่ต้องมีสูตร
Chan on the beat.
เล่นบทงอนแต่มาง้อจีเนียเฉย อะไรครับเนี่ยเสียงพูมาโคตรดังทำให้ขี้หูผมได้ยินสนั่นหวั่นไหว โอ้โหมันต้องเล่นบทงอนบทตัดพ้อเว้ย ใครมาเอ่ย โอ้โห คุณผู้ชมไมเคิล โอลิเซ่ปะ ทรงผมเดอะร็อกแบบนี้เป็นแรปเปอร์ที่เล่นบอลได้นิดหน่อยนะครับผมมาแล้วคุณผู้ชมได้เห็นจีเนียสรีวิวแน่ โอ้โหมันต้องเล่นบทงอนบทตัดพ้อใช่ไหมโคนามิมันถึงจะให้มา แต่เราก็ต้องล่าต่อนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่าคนดูต้องได้เห็นตัวเนี่ยบิสเคอร์เลอร์เท่านั้นนะครับเนี่ย โจทย์หลักของเราตอนนี้ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้อง ล่ากันต่อฮะ ลุย โอ้
The Fun Factory.
ดูดิครับผู้มาอีกแล้วคาวิซ่ามาเธอ มาเธอ ไม่อยากเปิดเพิ่มแล้วแล้วก็ไม่อยากเหมา3ตัว เรียบร้อยครับผมคาวิซ่ากาวิลาสเกเรีย ชื่อมันเรียกยากชิบหายเลย สวัสดีเรียบร้อยคาวิชาคารัสเคเรียมา แบบนี้แหละเห็นไหมเจอจีเนียสเล่นบทงอนใส่บทตัดพ้อเนี่ยแม่งออก2ตัวติดเลยนะครับเนี่ยบ่นว่าจีเนียสจะลบเกมอะครับดูดิรีบมาง้อเฉยเพราะว่า eFootball เนี่ยขาดจีเนียสไปไม่ได้หรอกจีเนียสเนี่ยต้อง run วงการเกมนี้ไปต่อที่แบบมันจะไปต่อกันได้จะได้สนุกคึกคืนและจะคนดูจะได้เห็นเสียงหัวเราะอ่ะแค่นั้นแหละดูดิครับขนาดตัวเกมเนี่ยยังขาดผมไม่ได้เลยพอผมจะไปอย่ามาง้อผมอ่ะเนี่ยสิ่งที่ผมพูดไปก็ดูการกระทำเอานะครับผมมีคำตอบให้เห็นอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวคนดูจะบอกว่าผมโม้ไม่ได้โม้ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปมันอาจจะดูเวอร์นะแต่สุดท้ายก็ดูการกระทำของโคนามิเอาว่ะว่าง้อจีเนียสขนาดไหนอ่ะแค่นั้นแหละคุณผู้ชมและสุดท้ายแพ็คนี้ผมคิดว่าก็ไม่เกลือนะครับเนี่ยเหลือตั้ง 3,000 ทองว่ะจากหมื่นกว่าทองนะฮะเสียไปแค่ 6,000 เกือบ 7,000 ทองเองนะครับเนี่ยสำหรับแพ็คนี้ นี่ไงอย่าลืมนะครับ โคนามิมันอาจจะดักฟังเราก็ได้นะคุณผู้ชมแบบมีแบบว่าแอปพลิเคชันในตัวเกม <laughs> ได้ยินเสียงภาษาไทยแล้วแปลไปสื่อญี่ปุ่นทำให้เขาได้ยินเนี่ยลองตัดพ้อดูแล้วค่อยเปิดครับเผื่อมันจะออกเหมือนผมนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คนดูจะได้เห็นแนวทางการอัพและวิธีการเล่นของตัวนี้แน่นอนจะได้เห็นการปั่นบิตเคอร์เลอร์สุดสวยแน่นอนในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงก็ใครมาดูฝากกดไลค์ Subscribe ให้จีเนียสด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.